สวัสดีครับก็อย่างที่นะฮะต่อกันเลยนะอย่างที่นัดหมายกันไว้นะฮะวันนี้เราเอามาพิมพ์นี้มาให้ชมกันนะฮะเห็นไหมครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์ชะลูดใหญ่นะฮะนี่ พิมพ์ประกบนะโบราณเลยของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะใครเจอแบบนี้นะเก็บไปเลยนะครับแท้ 100% นะอันนี้เราให้ดูในมือก่อนนะครับให้ในมือก่อนนะ เราจับพลิกให้ดูความเป็นธรรมชาติของผิวพระของหลวงปู่เขาเนาะในของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่เห็นไหมดูข้างเห็นไหมนี่ ใครนี่ใครมีแบบนี้นะเก็บไปนะครับเห็นไหม จะเป็นธรรมชาตินะจะเป็นหักศอกนะจะเป็นหักศอกนะเห็นไหมดูดิตรงฐานตรงหัวเข่าปุ๊บจะมีวิ่งมาประกบอย่างนี้เลยนะวิ่งมาปุ๊บเห็นไหม ประกบแบบนี้เลยปุ๊บลากลงมาเลยนะ ลากลงมาเลย ลากจากศีรษะลงมาเลยบ๊อบประกบแล้วจะมาหักมานี้นิดนึงปึ๊กมาข้างหน้าเห็นไหมหักมาข้างหน้านะนี่เห็นไหม นี่ฮะนี่ดูความเก่าฮะดูองค์พระนะดูศีรษะเนี่ยจะมีจุกอยู่ข้างบนนะนี่จะมีจุกอยู่ข้างบนนะก็มาตรฐานแล้วเนาะ อันนี้นะใครมีครอบครองไว้นะนี่ให้ดูรอบๆข้างเห็นไหมดู นี่เห็นไหมดูครับดูเห็นไหมมวลสารท่านเม็ดดำเม็ดแดงเป็นธรรมชาติอยู่นะนี่ อันนี้มันบ่งบอกถึงความเก่าเลยไม่ต้องพูดถึงเลยดูพิมพ์ดูพิมพ์ ดูพิมพ์หลายท่านนะอาจจะมีหรือยังไม่มีก็แล้วแต่บุญวาสนาของท่านเนาะนี่เห็นไหมเรามาให้ชมแบ่งปันกันเห็นไหมดู ความเก่าความเก่าของบล็อกเห็นไหม เนื้อหามวลสารว่านไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะว่านจะออกสีเหลืองๆออกเหลืองๆเลยเห็นไหมเนอะดูพิมพ์เห็นไหมลากๆมาประกบแล้วก็จะมาตบข้างหน้านิดนึงเอียงมาข้างหน้านิดนึงนี่เห็นไหม นะ นี่วันนี้ก็ เดี๋ยวจะไปขึ้นกล้องใหญ่ให้ชมกันนี่ทุกองค์นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่จะเป็นมวลสารอยู่นิดนึงนะนี่นี่เห็นไหมนี่ นี่ฮะนี่ฮะนี่
ได้
ต้องนี่ตั้งอันนี้ไม่ค่อยได้ต้องตั้งงี้
ได้กูต้องเดินหน้าหน่อย
เดินหน้าหน่อย
แน่
โอเค เป็นยุบๆหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวย้ายไปดูทางนี้นะไปดูที่อาจารย์อ๋อยไปดูที่อาจารย์อ๋อยกันเนี่ยย้ายไปอยู่ที่กล้องนะไปดูกล้องเลยเห็นไหมครับนี่ลงกล้องเลยครับนี่ขึ้นกล้องเลยครับนี่ขึ้นกล้องเลยนะนี่เห็นไหมครับนี่ ขึ้นกล้องมาแล้วครับเป็นไงขึ้นกล้องมาแล้วเป็นไงครับนี่มวลสารเป็นไงครับนี่นี่ฮะดูฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะนี่ขึ้นกล้องนะฮะนี่ดูมวลสารครับ นี่แหละครับ พระปิดตาหลวงเปี่ยมวัดสะพานสูง ไม่ต้องบอกเลยมวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงบ่งบอกถึงความเก่านะฮะจะมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดมวลสารของ เป็นว่านศักดิ์สิทธิ์นะของหลวงปู่ท่านในสมัยนั้นนะแล้วก็จะมีออกเป็นผิวนู่นผิวนั่นผิวนี้นะฮะท่านดูแล้วกันนะใครเก่งกว่าผมก็ไม่เป็นไรครับใครไม่อยากชมก็เปลี่ยนไป ผมไม่ได้เก่งนะอันนี้ผมมีของผมก็มาเสนอตาม แบ่งปันกันให้เพื่อนๆนะใครเก่งกว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเป็นครูบาอาจารย์ก็ขอโทษด้วยอันนี้ผมก็ เอามาแบ่งปันให้พี่น้องกันเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะนี่ ท่านดูสิครับว่ามวลสารถึงยุคไหมนะท่านดูแล้วกันสังเกตดูแล้วกันว่าเนี่ย ใช่ของสะพานสูงไหมพิจารณาดูนะวันนี้ผมเอาแบ่งปันให้มาชมกันให้ดูมวลสารนะฮะนี่ มวลสารความเก่าจนว่านในนั้นตรงแบบว่า คลายตัวออกมานะ คลายตัวออกมานะคือปริออกมา บ่งบอกถึงความเก่าของเขาบ่งบอกถึงความเป็นชนวนมวลสารที่หลวงปู่ผสมในยุคนั้นนะจะมีอาจจะมีแร่อาจจะมี อะไรอ่ะ อาจจะมีพวกเกี่ยวกับพวก เป็นมวลสารพวกว่านต่างๆแล้วกันนะนี่เห็นไหมดูดิไม่ดำไม่แดงดูดิท่านดูเหอะ ท่านเนี่ยเห็นไหมดูดิอันนั้นขยายให้ดูนะอาจารย์อ๋อยขยายให้ดูเห็นไหมเนี่ย ท่านสนใจหรืออยากจะมาชมของจริงก็มาได้ครับที่เดอะทีเนาะ หรือฝากติดตามที่ช่อง YouTube ด้วยแล้วกันเนาะโกอันเปิดบ้านพระเครื่องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจทุกท่านเลยนะอาจจะน้อยมากคนสองคนถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะผมก็จะทำคลิปต่อๆไปนะนี่ดูหันหลังดูอาจารย์พลิกข้างหลังพลิกหลังอ่ะ นี่สดๆเลยนะสดๆเลยนะนี่ข้างหลังครับเป็นไงครับดูดิดูเป็นไงดูครับดูมวลสารเป็นไงฮะนี่เห็นเป็นไงฮะ วันนี้ผมลงจอให้สดๆเลยนะสดๆเลยวันนี้ลงจอให้เห็นจัดๆเลยนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมฮะนี่เห็นไหม ผมก็มานำเสนอให้แบบนี้มาดูมวลสารกันนะฮะอยากดูของจริงก็มาได้นะ ใครมีแบบนี้เก็บไว้ดูอาจารย์ดูข้างดิหันข้างประกบ เดี๋ยวดูข้างนะเดี๋ยวดูข้างนิดนึงนะเดี๋ยวให้ดูข้าง ดูในจอให้ดูข้างเดี๋ยวให้ดูข้างดูข้างประกบนะนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมจะเห็นบล็อกประกบเลยนะ นี่บล็อกประกบเลยเห็นจะเห็นข้างเลยเห็นข้างเลยครับเป็นไง นี่ฮะนี่อาจารย์เดี๋ยวกำลังปรับอยู่ กำลังปรับอยู่นะกำลังปรับอยู่ขึ้นนิดนึงนี่ดู ปรับขึ้นอีกจาน
เหลือไม่สูง
ไม่ได้ สดๆเลยนะของเราสดๆเลย ปรับขึ้นอีกจานปรับขึ้นสูง ไม่ได้ไม่ชัดไม่ชัด
ไม่ชัดไม่ชัด
นะ ตะกี้ผมเกินเบิ้งต้องปรับขึ้น
สุด
ต้องปรับสุดนะ โอ้เราทุ่มเทมากนะอำนวยการสร้างจริงเลยวันนี้นะ นี่ ปรับเลย นะฮะนี่สดๆเลยนะเราจะปรับดูข้างให้ดูข้างให้เห็นชัด ให้เห็นข้างนะลุ้นหน่อยลุ้นกันหน่อยเร็วๆต้องลุ้นนะลุ้นนะขอให้ติดนะขอว่าเรามีเนาะ นี่ เห็นไหมโอ้โหเป็นไงครับดูฮะ ดูข้างฮะดูข้างฮะดูข้างฮะดูนะดูความเก่าไหมดูตะเข็บตะเข็บ
นี่ นี่ตะเข็บ
ตะเข็บครับนี่ตะเข็บจาก
ด้านข้าง
หัวเข่ามาเลยนะนี่ตะเข็บด้านข้างมานะฮะนี่เลาะมาเลยนะนี่ เห็นไหมตะเข็บครับดูความเก่าในซ่องฮะ ในร่องตะเข็บฮะนี่ฮะ เนี่ยบ่งบอกถึงความเก่านะตะเข็บนะนี่ตะเข็บนะดูแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วเนาะแค่นี้ก็ชื่นใจเลยนะเห็นตะเข็บชัดเจนเลยนะตะเข็บชัดเจนเลยนะนี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่ ละไม้ชมกันฮะนี่นะนี่นะนี่นะตะเข็บเลยนะท่านนี่เป็นไงครับตะเข็บโบราณเป็นไงครับนี่เห็นไหมไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
รอยประกบชัดเจน
โอ้โหชัดเจนมากโอ้โหไล่กันไปนี่ให้แม่ดูดิโอ้โห เป็นไงฮะ ตะเข็บบ่งบอกถึงความเก่ามากนะใครมีแบบนี้นะเก็บไว้เลยนะ ใครอยากดูของจริงก็มาได้ที่สำนักงานบ้านพระเครื่องรออยู่นะครับรอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทางช่อง YouTube นะฮะโกอั้นเปิดบ้านพระเครื่องนะฮะผม คลิปนี้ก็อาจจะเป็นความรู้เล็กน้อยๆนะครับอาจจะไม่มากมายแต่เราก็พยายามจะ พูดเนื้อหาใจความให้ดูความจริงตามหน้าจอนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับรวยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์อ๋อยสวัสดีครับนี
ครับสวัสดีครับสวัสดีค่รับสวัสดีครับ
อาจารย์อ๋อยเนี่ยเป็นทีมงาน
ว่างๆเข้ามาเที่ยวได้นะครับผมครับผม
มาได้นะสมเด็จนะสมเด็จนะสมเด็จนะครับผมสวัสดีครับ